เคยถามตัวเองไหมว่าทำไมบางคนไปวัดบ่อย แต่ใจอย่างเร่าร้อน ขณะที่บางคนอยู่บ้านเงียบๆ แต่ใจกลับสงบลึกและเปี่ยมพลัง คำตอบอยู่ที่แก่นของพระธรรมมิใช่อยู่ที่สถานที่ แต่อยู่ที่การกระทำทางกาย วาจา ใจ ที่สอดคล้องกับคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ทรงสอนว่า ศีลเป็นพื้นฐานของสมาธิ สมาธิเป็นพื้นฐานของปัญญา และปัญญานำไปสู่ความพ้นทุกข์ หากเรารักษาศีลห้าให้บริสุทธิ์ ไม่เบียดเบียน ไม่พูดเท็จ ไม่ลักขโมย ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่มัวเมา ใจจะค่อยๆเบา โปร่ง และตั้งมั่นขึ้นโดยธรรมชาติ เมื่อใจไม่ฟุ้งซ่านเพราะความผิดศีล การนั่งภาวนาแม้เพียงวันละเล็กน้อยก็มีอานิสงส์ใหญ่ เพราะจิตที่ตั้งมั่นย่อมเป็นจิตที่สะอาด การกำหนดลมหายใจเข้าออก รู้ชัดว่ากำลังหายใจเข้า รู้ชัดว่ากำลังหายใจออก คือการวางใจไว้กับปัจจุบัน ไม่ปล่อยให้ไหลไปตามอดีตหรืออนาคต นี่คือการเจริญสติ ซึ่งเป็นทางสายตรงที่พระพุทธองค์ทรงยืนยันว่า เป็นเอกายนมรรค ทางอันเอกเพื่อความบริสุทธิ์ของสัตว์ทั้งหลาย บ้านธรรมดาจึงกลายเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ได้ เมื่อใจมีศีลเป็นกำแพง มีสติเป็นผู้เฝ้าประตู มีสมาธิเป็นความมั่นคงภายใน บุญที่เกิดขึ้นไม่ใช่เพียงบุญภายนอกที่ใครมองเห็น แต่เป็นบุญที่ชำระจิต ลดความโกรธ เบาบางความโลภ คลายความหลง ทุกครั้งที่เรารู้ทันอารมณ์โกรธแล้วไม่พูดร้าย ทุกครั้งที่เรารู้ทันความอยากแล้วไม่ตามใจ นั่นคือบุญที่เกิดขึ้นทันทีในปัจจุบัน อย่ารอให้พร้อม อย่ารอให้มีเวลามาก เพราะลมหายใจนี้เองคือโอกาส หากวันนี้เราตั้งใจรักษาศีลให้มั่นคง ฝึกภาวนาให้สม่ำเสมอ ใจจะค่อยๆเปลี่ยนจากความกระวนกระวายเป็นความสงบ จากความหนักอึ้งเป็นความเบาสบาย และเมื่อใจสงบ ปัญญาจะค่อยๆเห็นความจริงว่า ทุกสิ่งไม่เที่ยง เป็นทุกข์ และไม่ใช่ตัวตน นี่แหละคือบุญมหาศาลที่แท้จริง บุญที่นำพาชีวิตให้สูงขึ้นทั้งในวันนี้และวันข้างหน้า เมื่อเรารักษาศีลอย่างจริงจัง ใจจะไม่หวาดระแวง ไม่ต้องคอยปกปิดความผิด ความโปร่งใสภายในนี่เองทำให้จิตตั้งมั่นได้ง่าย เพราะศีลคือความปกติของกายและวาจา เมื่อกายวาจาปกติ ใจก็ไม่กระเพื่อมด้วยความเดือดร้อน นี่คือเหตุและผลที่พระพุทธเจ้าทรงวางลำดับไว้ชัดเจน ศีลทำให้ไม่เดือดร้อน เมื่อไม่เดือดร้อนจึงเกิดความผ่องใส เมื่อผ่องใสจึงเกิดปีติ เมื่อมีปีติจึงเกิดความสงบ และความสงบนั้นย่อมนำไปสู่สมาธิที่มั่นคง การภาวนาในบ้านจึงไม่ใช่เรื่องเล็ก เพราะแท้จริงแล้ว พระพุทธองค์ทรงสอนให้ดูจิตของตนเองเป็นหลัก ไม่ได้จำกัดว่าต้องอยู่สถานที่ใด หากเรากำหนดรู้ลมหายใจ รู้ความคิดที่เกิดขึ้นแล้วดับไป รู้ความรู้สึกสุขทุกข์ตามความเป็นจริง เรากำลังเดินอยู่บนทางแห่งสติปัฏฐาน ซึ่งเป็นทางสายตรงเพื่อความพ้นทุกข์ ทุกครั้งที่สติระลึกรู้ทันอารมณ์ ใจจะไม่ถูกลากไปตามกระแสของความโกรธหรือความอยาก จิตที่เคยวิ่งพล่านจะค่อยๆหยุด ค่อยๆสงบ และตั้งมั่นด้วยตนเอง เมื่อสมาธิเกิดขึ้น แม้เพียงช่วงสั้นๆ ใจจะสัมผัสความสุขที่ไม่ต้องอาศัยสิ่งภายนอก ความสุขชนิดนี้ไม่เร่าร้อน ไม่ต้องแสวงหาเพิ่ม แต่เป็นความอิ่มเอิบที่เกิดจากความสงบภายใน จากนั้นปัญญาจะเริ่มทำงาน เห็นชัดว่าความคิดทั้งหลายเกิดแล้วดับ อารมณ์ทั้งหลายไม่เที่ยง ความยึดถือทำให้เกิดทุกข์ และเมื่อเห็นบ่อยๆ ใจจะคลายการยึดมั่นลงโดยลำดับ นี่คือบุญที่ยิ่งใหญ่ เพราะเป็นบุญที่ชำระรากเหง้าของทุกข์ ไม่ใช่เพียงสร้างความพอใจชั่วคราว แต่เป็นการเปลี่ยนคุณภาพของจิต จากความฟุ้งซ่านเป็นความรู้ตัว จากความหนักแน่นด้วยอัตตา เป็นความเบาสบายด้วยความเข้าใจ หากเราทำสม่ำเสมอ วันละเล็กน้อยแต่ต่อเนื่อง บุญจะสะสมเป็นพลังภายใน ทำให้ชีวิตมั่นคง ใจเข้มแข็ง และพร้อมเผชิญโลกด้วยสติและปัญญา ตามคำสอนที่ถูกต้องของพระพุทธเจ้าอย่างแท้จริง เมื่อจิตได้รับการฝึกด้วยศีลและสมาธิอย่างต่อเนื่อง ผลที่ตามมาย่อมเป็นความเปลี่ยนแปลงที่ลึกซึ้งภายใน จากคนที่เคยหวั่นไหวต่อคำพูดเล็กน้อย ก็กลับหนักแน่นขึ้น จากคนที่เคยปล่อยอารมณ์ตามใจตน ก็เริ่มยั้งคิดก่อนพูดก่อนทำ นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นผลตามเหตุที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ชัดเจนว่า จิตที่ฝึกดีแล้วย่อมนำสุขมาให้ จิตที่ยังไม่ฝึกย่อมนำทุกข์มาให้ ดังนั้นการรักษาศีลและภาวนาที่บ้าน จึงเป็นการฝึกจิตโดยตรง เป็นการค่อยๆ เปลี่ยนนิสัยเก่าที่สะสมมานานให้เบาบางลง เมื่อสติเกิดบ่อยครั้ง เราจะเห็นทันทีว่าอารมณ์ทั้งหลายเกิดขึ้นเพราะมีเหตุ และดับไปเมื่อเหตุหมด ความโกรธเกิดเพราะความไม่พอใจ ความไม่พอใจเกิดเพราะความยึดมั่น เมื่อเห็นกระบวนการนี้ชัดเจน ใจจะไม่โทษคนอื่น ไม่โทษโชคชะตา แต่หันกลับมาดูที่เหตุในตนเอง นี่คือการเจริญปัญญาตามหลักอริยสัจ เห็นทุกข์ เห็นเหตุแห่งทุกข์ และค่อยๆ ดับเหตุแห่งทุกข์ ด้วยสติและความไม่ยึดถือ ยิ่งภาวนาสม่ำเสมอ ใจยิ่งละเอียดอ่อนต่อความจริง จะเห็นว่าร่างกายนี้ไม่เที่ยง ความรู้สึกสุขทุกข์ก็ไม่เที่ยง แม้ความคิดที่เราคิดว่าเป็นตัวเราแท้จริงก็เกิดแล้วดับ เมื่อเห็นความไม่เที่ยงบ่อยๆ ใจจะคลายความสำคัญมั่นหมายลง ความทุกข์ที่เคยหนักก็จะเบา เพราะไม่แบกไว้ด้วยความหลงผิด นี่คือบุญที่เกิดจากปัญญา เป็นบุญที่ยกระดับจิตให้สูงขึ้นกว่าความเคยชินเดิม การปฏิบัติธรรมที่บ้านจึงไม่ใช่เพียงกิจกรรมหนึ่งของชีวิต แต่คือการสร้างรากฐานใหม่ให้กับจิต ทำให้ทุกวันเป็นวันแห่งการตื่นรู้ ทุกลมหายใจเป็นโอกาสแห่งการสะสมคุณความดี หากเรามั่นคงในศีล ไม่ทอดทิ้งการภาวนา ใจจะค่อยๆสว่างขึ้นจากภายใน และแสงสว่างนั้นจะนำทางชีวิตให้เดินถูกทิศ ถูกธรรม และใกล้ความพ้นทุกข์เข้าไปทุกขณะ เมื่อเราเห็นผลของการปฏิบัติด้วยตนเองแม้เพียงเล็กน้อย ศรัทธาจะค่อยๆมั่นคงขึ้น และศรัทธานั้นไม่ใช่ความเชื่อแบบงมงาย แต่เป็นความเชื่อที่ตั้งอยู่บนประสบการณ์ตรงของใจ เพราะพระพุทธเจ้าทรงสอนให้พิสูจน์ด้วยการลงมือทำ ไม่ใช่เพียงฟังแล้วจบ เมื่อเรารักษาศีลแล้วใจเบา เมื่อเราภาวนาแล้วใจสงบ เราจะรู้เองว่าธรรมะเป็นของจริง และความมั่นใจนี้จะกลายเป็นพลังผลักดันให้ปฏิบัติต่อเนื่อง โดยไม่ต้องมีใครบังคับ ยิ่งเรารู้ทันความคิดของตนเองมากขึ้น เราจะยิ่งเห็นความแตกต่างระหว่างจิตที่มีสติ และจิตที่ขาดสติ จิตที่ขาดสติจะรีบตอบโต้ รีบตัดสิน รีบยึดถือว่าเป็นเราเป็นของเรา แต่จิตที่มีสติจะหยุดก่อน จะพิจารณา จะเห็นตามความเป็นจริงว่า อารมณ์นั้นเป็นเพียงสภาพธรรมที่เกิดขึ้นชั่วคราว ไม่ควรค่าแก่การยึดมั่น เมื่อหยุดได้แม้เพียงชั่วขณะ ความเสียหายมากมายในชีวิตก็ไม่เกิดขึ้น นี่คือผลโดยตรงของการฝึกที่บ้านอย่างสม่ำเสมอ เมื่อสมาธิค่อยๆลึกขึ้น ใจจะมีกำลังพอที่จะพิจารณากายและใจตามหลักไตรลักษณ์ เห็นความไม่เที่ยงของรูปนาม เห็นความทนอยู่ไม่ได้ของสภาวะทั้งหลาย และเห็นความไม่ใช่ตัวตนอย่างชัดเจน การเห็นเช่นนี้มิใช่การคิดเอาเอง แต่เป็นความเข้าใจที่เกิดจากจิตที่ตั้งมั่นและเป็นกลาง และเมื่อปัญญาเห็นตรงนี้บ่อยครั้ง ความยึดมั่นจะค่อยๆคคลาย ความทุกข์จะค่อยๆลด เพราะเหตุแห่งทุกข์คือความยึดถือถูกตัดทอนลงทีละน้อย บุญจากศีลและภาวนาจึงไม่ใช่เพียงผลในภายหน้า แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงปัจจุบันขณะ ทำให้ใจสะอาดขึ้นทุกวัน ทำให้ชีวิตมีทิศทางที่ถูกต้องตามมรรคมีองค์แปด คือมีความเห็นชอบ ความดำริชอบ การกระทำชอบ และความเพียรชอบ หากเราดำเนินไปเช่นนี้อย่างไม่ท้อถอย บ้านของเราจะเป็นสถานที่ฝึกจิตที่แท้จริง และจิตที่ได้รับการฝึกดีแล้ว จะเป็นที่พึ่งของตนเองได้อย่างมั่นคง สงบ และเปี่ยมด้วยปัญญา เมื่อเราดำเนินชีวิตด้วยศีลเป็นกรอบ และมีสติเป็นผู้กำกับใจในทุกอิริยาบถ การภาวนาจะไม่จำกัดอยู่เพียงเวลานั่งหลับตา แต่จะแทรกอยู่ในทุกขณะของการมีชีวิต ขณะยืนก็รู้ว่ายืน ขณะเดินก็รู้ว่าเดิน ขณะคิดก็รู้ว่ากำลังคิด ความรู้ตัวเช่นนี้คือหัวใจของการปฏิบัติที่พระพุทธเจ้าทรงสรรเสริญ เพราะเป็นการทำให้จิตไม่หลงไปตามอารมณ์ ไม่ไหลไปตามกระแสโลก และไม่ถูกครอบงำด้วยความเผลอ เมื่อสติตั้งมั่น เราจะเห็นตามความเป็นจริงว่า สุขที่เกิดจากการได้ดังใจเป็นเพียงสุขชั่วคราว และทุกข์ที่เกิดจากการไม่ได้ดังใจ ก็เป็นเพียงสภาวะที่เกิดแล้วดับ ใจที่เคยวิ่งไล่ตามความพอใจจะเริ่มหยุด ใจที่เคยผลักไสความไม่พอใจจะเริ่มยอมรับด้วยปัญญา นี่คือการเดินอยู่บนทางสายกลาง ไม่สุดโต่งไปในความเพลิดเพลิน และไม่จมอยู่กับความกดข่ม แต่ตั้งอยู่บนความรู้เท่าทันตามหลักมัชฌิมาปฏิปทา การรักษาศีลทำให้เราไม่สร้างเหตุแห่งความเดือดร้อนเพิ่ม การเจริญสมาธิทำให้ใจมีกำลัง และการเจริญปัญญาทำให้เห็นเหตุแห่งทุกข์อย่างชัดเจน ทั้งสามสิ่งนี้เกื้อกูลกันเป็นลำดับ เมื่อปัญญาเห็นว่าทุกสิ่งไม่เที่ยง ใจก็จะวางได้ง่ายขึ้น เมื่อวางได้ง่ายขึ้น ความทุกข์ก็เบาบางลง ชีวิตที่เคยหนักหน่วงจะค่อยๆเปลี่ยนเป็นชีวิตที่มีความสงบเป็นพื้นฐาน นี่คือบุญมหาศาลที่เกิดขึ้นในบ้านของเราเอง ไม่ต้องรอเสียงระฆัง ไม่ต้องรอพิธีใดๆ เพียงเราตั้งใจรักษาศีลให้มั่นคง ภาวนาให้สม่ำเสมอ และพิจารณาตามความเป็นจริงด้วยใจที่เป็นกลาง จิตจะค่อยๆบริสุทธิ์ขึ้น ความโลภ โกรธ หลง จะอ่อนกำลังลง และความสว่างแห่งธรรมจะปรากฏขึ้นภายใน นำพาเราให้ดำเนินชีวิตอย่างไม่ประมาท มีสติทุกลมหายใจ และก้าวเข้าใกล้ความพ้นทุกข์ตามคำสอนของพระพุทธเจ้าอย่างมั่นคง เมื่อเราปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง สิ่งที่เปลี่ยนแปลงชัดเจนที่สุดไม่ใช่โลกภายนอก แต่คือท่าทีของใจที่มีต่อโลก จากเดิมที่ใจเคยไหวตามคำชมคำติ ก็เริ่มตั้งมั่นมากขึ้น เพราะรู้ว่าคำชมก็ไม่เที่ยง คำตำหนิก็ไม่เที่ยง ทั้งหมดเป็นเพียงเสียงที่มากระทบแล้วผ่านไป เมื่อเข้าใจเช่นนี้ด้วยสติที่ตั้งมั่น ใจจะไม่หวั่นไหวง่าย ไม่หลงดีใจจนลืมตัว และไม่เสียใจจนหมดกำลัง นี่คือผลของการเห็นตามความเป็นจริงตามหลักไตรลักษณ์ การรักษาศีลทำให้ความสัมพันธ์กับผู้อื่นสะอาดบริสุทธิ์ เพราะเราไม่เบียดเบียน ไม่เอาเปรียบ ไม่พูดทำร้าย ใจที่ไม่มีความรู้สึกผิดย่อมกล้าสงบ และพร้อมจะภาวนาได้ลึกขึ้น เมื่อใจสงบจากสมาธิ ปัญญาจะค่อยๆทำหน้าที่พิจารณาว่า แท้จริงแล้วความทุกข์ไม่ได้เกิดจากคนอื่น แต่เกิดจากความยึดมั่นถือมั่นในใจเราเอง เมื่อเห็นเหตุอย่างนี้ชัดเจน การแก้ทุกข์ก็จะถูกทาง คือแก้ที่เหตุ ไม่ใช่ไปไล่จัดการปลายเหตุภายนอก ยิ่งเรากลับมาดูลมหายใจบ่อยครั้ง ใจจะยิ่งคุ้นเคยกับความเรียบง่ายของปัจจุบัน ไม่ต้องวิ่งหาความพิเศษ ไม่ต้องสร้างเงื่อนไขมากมายให้ชีวิต ความสุขที่แท้จะค่อยๆ ปรากฏจากความพอเพียงและความรู้ตัว นี่คือความสุขที่ไม่ต้องแข่งขัน ไม่ต้องแย่งชิง แต่เกิดจากจิตที่ได้รับการฝึกดีแล้ว บุญจากศีลและภาวนาจึงเป็นบุญที่มั่นคง เพราะเป็นการเปลี่ยนโครงสร้างของความคิดและท่าทีของใจ จากใจที่เคยตกเป็นทาสของอารมณ์ กลายเป็นใจที่มีสติเป็นผู้นำ และเมื่อสติทำงานสม่ำเสมอ ชีวิตทั้งชีวิตจะค่อยๆ เคลื่อนเข้าสู่ความถูกต้องตามมรรคมีองค์แปด ทุกก้าวที่เดิน ทุกคำที่พูด ทุกความคิดที่เกิดขึ้น จะถูกกลั่นกรองด้วยความรู้ตัว และนี่เองคือหนทางที่พระพุทธเจ้าทรงชี้ไว้ ให้เราพึ่งตนเองด้วยการฝึกจิต สร้างบุญมหาศาลจากบ้านของตน และค่อยๆก้าวไปสู่ความพ้นทุกข์อย่างมั่นคงและสงบ
เมื่อใจได้รับการฝึกอย่างสม่ำเสมอด้วยศีลและภาวนา ความเปลี่ยนแปลงจะค่อยๆลึกลงไปถึงรากของความคิด จากเดิมที่เคยมองทุกอย่างด้วยความอยากได้หรือไม่อยากได้ ก็เริ่มมองด้วยความเข้าใจตามเหตุและผล เพราะสติทำให้เห็นว่า ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นล้วนมีเหตุปัจจัย ไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นลอยๆ และไม่มีสิ่งใดคงอยู่ถาวร เมื่อเห็นเช่นนี้บ่อยครั้ง ใจจะลดการต่อต้าน ลดการดิ้นรน และยอมรับความจริงด้วยปัญญา การรักษาศีลจึงไม่ใช่เพียงการงดเว้นการกระทำที่ผิด แต่คือการปกป้องจิตไม่ให้ตกต่ำ เพราะทุกครั้งที่เราฝืนศีล ใจจะเกิดความเศร้าหมอง เกิดความไม่สบายลึกๆ แม้ไม่มีใครรู้ แต่เมื่อเราตั้งมั่นในศีล ใจจะสงบและกล้าหาญพร้อมเผชิญความจริงของตนเอง และเมื่อใจไม่หนีความจริง การภาวนาจะก้าวหน้า สมาธิจะตั้งมั่นง่าย เพราะไม่มีความฟุ้งซ่านจากความรู้สึกผิดมารบกวน เมื่อสมาธิเป็นฐานที่มั่นคง ปัญญาจะค่อยๆเห็นชัดว่า ความทุกข์ทั้งหลายมีจุดเริ่มจากความยึดถือว่าเป็นเราเป็นของเรา เมื่อมีสติรู้ทันความยึดนั้นในขณะเกิด ใจจะไม่หลงตามไปเต็มที่ และเมื่อไม่หลงตาม ความทุกข์ก็ไม่ขยายตัว นี่คือการดับทุกข์ในปัจจุบันขณะ ไม่ต้องรอชาติหน้า ไม่ต้องรอเวลาใด แต่เกิดขึ้นได้ทันทีเมื่อมีสติและปัญญา บ้านของเราจึงเป็นสนามฝึกจิตที่แท้จริง เพราะทุกเหตุการณ์ในชีวิตประจำวันคือบททดสอบสติ ทุกคำพูดของคนรอบข้างคือโอกาสฝึกความไม่ยึดมั่น หากเรามั่นคงในศีล ไม่ทอดทิ้งการภาวนา และพิจารณาตามหลักอริยสัจอย่างตรงไปตรงมา จิตจะค่อยๆบริสุทธิ์ขึ้น ความโลภโกรธหลงจะอ่อนกำลังลงอย่างเป็นลำดับ และบุญที่เกิดจากการฝึกจิตเช่นนี้จะเป็นบุญอันประเสริฐ เพราะนำไปสู่ความสงบเย็นภายใน และเปิดทางให้ปัญญาเจริญงอกงามจนเข้าถึงความพ้นทุกข์ ตามคำสอนของพระพุทธเจ้าอย่างแท้จริง
เมื่อเราฝึกอย่างไม่ประมาท วันแล้ววันเล่า แม้จะเป็นการภาวนาเพียงช่วงสั้นๆ แต่ทำด้วยใจจริง ผลย่อมสั่งสมเป็นกำลังภายในที่มั่นคง เพราะธรรมะเป็นเรื่องของเหตุและผลที่ตรงไปตรงมา ทำเหตุดี ผลดีย่อมเกิด รักษาศีลให้บริสุทธิ์ ใจย่อมไม่รุ่มร้อน เจริญสติให้สม่ำเสมอ ใจย่อมไม่ฟุ้งซ่าน ตั้งสมาธิให้ตั้งมั่น ปัญญาย่อมมีโอกาสเกิดขึ้น ทั้งหมดนี้เป็นกระบวนการเดียวกันที่เกื้อกูลกันอย่างเป็นลำดับ มิใช่เรื่องลี้ลับ แต่เป็นธรรมชาติของจิตที่ได้รับการฝึก เมื่อใจเริ่มเห็นตามความเป็นจริงว่า รูป เสียง กลิ่น รส สัมผัส และความคิด ล้วนเป็นเพียงสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วดับไป ใจจะค่อยๆคคลายความหลงว่าเป็นของเที่ยงแท้ จากที่เคยยึดถืออย่างเหนียวแน่นก็เริ่มผ่อนคลาย จากที่เคยทุกข์เพราะความเปลี่ยนแปลงก็เริ่มเข้าใจว่า ความเปลี่ยนแปลงคือธรรมดา นี่คือปัญญาที่เกิดจากการพิจารณาไตรลักษณ์ อันเป็นหัวใจของคำสอน และเมื่อปัญญาเห็นชัด ความอยากที่เคยผลักดันให้ใจดิ้นรนก็จะอ่อนกำลังลง ความโกรธที่เคยลุกโชนก็จะดับเร็วขึ้น ความหลงที่เคยปิดบังก็จะบางเบาลง บุญจากการรักษาศีลและภาวนาที่บ้าน จึงไม่ใช่เพียงการสะสมความดีเพื่อหวังผลภายหน้า แต่คือการชำระจิตในปัจจุบันขณะทำให้ใจสะอาดขึ้นทุกครั้งที่รู้ทันอารมณ์ ทุกครั้งที่ยับยั้งชั่งใจ ทุกครั้งที่เลือกทำสิ่งถูกต้องแม้ไม่มีใครเห็น นี่คือบุญที่ยิ่งใหญ่ เพราะเปลี่ยนคุณภาพของจิตโดยตรง และจิตที่สะอาดย่อมนำชีวิตไปในทิศทางที่ถูกต้องตามมรรคมีองค์แปด มีความเห็นชอบเป็นเข็มทิศ มีความเพียรชอบเป็นแรงผลัก และมีสติชอบเป็นผู้คอยระวังรักษาใจ การรักษาศีลและปฏิบัติภาวนาที่บ้านมิใช่เรื่องเล็กน้อย แต่เป็นหนทางตรงที่พระพุทธเจ้าทรงชี้ไว้เพื่อความพ้นทุกข์ เมื่อเราทำเหตุให้ถูกต้อง ผลคือความสงบและปัญญาจะค่อยๆ ปรากฏ บ้านธรรมดาจะกลายเป็นสถานที่ฝึกจิต และชีวิตธรรมดาจะกลายเป็นชีวิตที่เดินอยู่บนทางธรรมอย่างมั่นคง นี่แหละคือบุญมหาศาลที่แท้จริง บุญที่เกิดจากการฝึกตน และนำพาใจเข้าใกล้ความหลุดพ้นทุกข์ทีละก้าวอย่างไม่หวั่นไหว.